มึงอยู่เกาหลีใต้มึงจะอยากแปรพักไปเกาหลีเหนือทำไมวะมันเป็นคำถามหลายๆครั้งที่เราดูหนังหรือเราดูสารคดีหรือเรารู้สึกมึงทำไปทำไมวะผมว่าหนังเรื่องนี้มันน่าจะตอบให้ได้ในระดับหนึ่งว่าเฮ้ยทำไมคนที่แบบอยู่ในชีวิตอิสระสังคมประชาธิปไตยทำไมมันถึงได้อยากที่จะไปเป็นสังคมคอมมิวนิสต์วะจะเป็นสังคมระบบเผด็จการว่ามันมีอะไรอยู่เบื้องหลังแนวคิดผมว่า Hijack 1971 นะครับคือภาพยนตร์เกาหลีอีกเรื่องที่เกี่ยวกับเครื่องบินอีกแล้วนะฮะ <laughs> มีหนังสองเรื่องเกี่ยวกับของเกาหลีที่เกี่ยวกับเครื่องบินมาแต่ว่าอันนี้คือเรียกว่าเป็นด้านตรงข้ามของเรื่อง Pilot เลยครับเพราะว่า Hijack 1971 เนี่ยเล่าเรื่องจริงของเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะครับในเกาหลีที่เกิดเหตุการณ์ปล้นเครื่องบินเพื่อจะบินไปเกาหลีเหนืออันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันเป็นสิ่งที่คนไทยเราอาจจะไม่คุ้นชินหรือคนไทยอาจจะไม่รู้ก็คือคนเกาหลีเนี่ยใต้เนี่ยบางทีแล้วจะโดนคนเกาหลีเหนือลักพาตัวไปครับบางคนที่แบบรู้ความลับสำคัญบางคนที่มีอาชีพบางอย่างที่เขาต้องการหรือทำหน้าที่อะไรบางอย่างที่เขาต้องการแล้วเกาหลีเหนือไม่มีคนแบบนั้นเขาก็จะจับคนเกาหลีใต้ไปครับจับแบบบางทีจับแบบขึ้นรถจับไปอะไรอย่างนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆแต่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งคือการจับแบบนี้เวลาคุณจับไปอ่ะมันก็จะเหมือนกับว่าคุณเป็นฮีโร่ของชาติเว้ยหรือบางทีจับไปแล้วปุ๊บคุณก็จะมาแลกเปลี่ยนนักโทษอะไรกันแบบนี้ได้ด้วยมันก็เหมือนกับว่าเป็นภารกิจสำคัญนะครับแล้วก็อีเรื่องนี้มันก็จะเป็นหนึ่งในเหตุการณ์นั้นที่ขับเครื่องบินกันไปแล้วก็มีขึ้นมาว่าเฮ้ยปล้นพวกเราไปเกาหลีเหนืออะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยคือภาพสะท้อนของภาพของหนังเกาหลีในจิตใจผมเลยคือหนังอย่าง Train to Busan หนังเกาหลีที่เราจำได้ว่าแบบ Escape from Madugichu หนังที่แบบว่าเป็นหนังเกาหลี mass mass ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละมนต์เสน่ห์ของหนังเกาหลีอี Hijack 1971 อ่ะมีทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานสร้างที่แบบโอเคเลยอาจจะไม่ได้เท่ากับฮอลลีวูดอาจจะไม่ได้เนียนกริบแต่ดูแล้วรู้สึกว่าสร้างความน่าเชื่อถือได้การแสดงที่แบบผมไม่รู้หรอกว่าพวกคุณคือใครอ่ะบทเล็กบทน้อยลุงป้านะอาที่ไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเล่นดีทุกคนเป็นแบบนั้นเลยการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่แคบๆอยู่ในเครื่องบินแม่งทั้งเรื่องแต่ว่าสถานการณ์แม่งพลิกผันตลอดมาตรงนี้ตรงนั่นตัวละครนู่นตัวละครนี่ตัวละครนั้นหลากหลายมากๆและท้ายที่สุดของการเป็นหนังเกาหลีเลยคือดราม่าน้ำตานองนี่ก็เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องครับที่กูดูไปดูมาเฮียน้ำตาคลอไม่ไหลนะแต่แบบมาแล้วพยายามสกัดไว้อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องนี่คือหนังแบบนั้นเลยครับเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละหนังเกาหลีแนวแมสที่เราแบบคุ้นเคยที่เราต้องการที่เราเรียกร้องให้หนังสักเรื่องเป็นแบบนั้นและหนังเรื่องนี้เป็นได้คือมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า Project Silence ที่รีวิวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นหนังเกาหลีฟอร์มใหญ่ที่ล้มเหลวอันนี้คือหนังเกาหลีฟอร์มใหญ่ที่ประสบความสำเร็จทำในสิ่งที่เขาทำได้ดีและทำได้ดีมาตลอดได้ดีอีกหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นนี่คือหนังที่ผมพูดทุกคนเลยว่าถ้าคุณชอบหนังแบบ Train to Busan หรือชอบหนังเกาหลีที่มัน mass mass ที่มันแบบสนุกสนุกมีความซาบซึ้งเล็กน้อยเฮ้ยผมว่าเรื่องนี้แม่ง แม่งตอบโจทย์เลย เพราะมันมีองค์ประกอบใกล้ๆเคียงกัน เช่น ตัวพระเอกเป็นเครื่องนักขับเครื่องบินใช่ไหม เคยมีอดีตที่ผิดพลาดมาอยากจะแก้ไขอดีต แล้วก็มีคนความสัมพันธ์ของคนในเครื่องบิน อันนี้เป็นคู่รัก อันนี้เป็นแม่ลูก อันนี้เป็นนู่นนั่นนี่อยู่ในเครื่องบินนี้ แล้วก็ต้องเอาชีวิตให้รอดให้ได้ แล้วบวกกับว่ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ย ไอเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นเรื่องแต่งเนี่ยมันง่ายไง เฮ้ยมันต้องจบ happy ending อยู่แล้ว มันต้องหาทางลง มันต้องมีความซาบซึ้ง แต่พอมันเป็นเรื่องจริงเนี่ย ไอ้เหี้ย detail บางอย่างแม่งเราไม่รู้เว้ย มันก็เลยสนุกไปอีกขั้นหนึ่งเพราะเรารู้สึกว่ามันอาจจะจบได้แตกต่างจากหนังเกาหลีทั่วไป หรือมันจะหาทางลงให้มันโอเคมากๆให้ได้ ผมไม่อยากจะเล่าไปมากกว่านี้ detail มันอยู่ที่รายละเอียด detail เล็กๆ มากๆ แต่ความสนุกอย่างหนึ่งที่มากกว่าความเป็นหนังเกาหลีสาย mass ทั่วไปเลยคือ เขาพูดถึงประเด็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ในลักษณะที่ผมไม่ค่อยเห็นหนังแนวนี้พูดกันสักเท่าไหร่ ก็คือพูดถึงว่าไอ้ผลกระทบของคนที่แปรพักอะจากเกาหลีใต้ไปเกาหลีเหนือ มันส่งผลกระทบต่อสังคมยังไง การที่แบบคนคนนึงอ่ะโดนจับไปหรือการที่เครื่องบินบินไปอย่างเงี้ย มันส่งผลกระทบต่อญาติมิตรพี่น้องของคนที่อยู่ในเกาหลียังไง แล้วไอ้แรงกระเพื่อมนั้นอ่ะ มันส่งผลกระทบยังไงต่อสังคมต่อบุคคลต่อการแปรพักในอนาคต เช่น เรารู้สึกมาเสมอว่าไอ้เหี้ยมึงอยู่เกาหลีใต้ มึงจะอยากแปรพักไปเกาหลีเหนือทำไมวะ มันเป็นคำถามหลาย ๆ ครั้งที่เราดูหนังหรือเราดูสารคดีหรือเรารู้สึกมึงทำไปทำไมวะ ผมว่าหนังเรื่องนี้มันน่าจะตอบให้ได้ในระดับหนึ่งว่าเฮ้ยทำไมคนที่แบบอยู่ในชีวิตอิสระสังคมประชาธิปไตยทำไมมันถึงได้อยากที่จะไปเป็นสังคมคอมมิวนิสต์วะจะเป็นสังคมระบบเผด็จการว่ามันมีอะไรอยู่เบื้องหลังแนวคิด ผมว่าหนังเรื่องนี้มันตอบโจทย์ให้เราได้ประมาณหนึ่งให้เราเข้าใจสังคมเกาหลีในปี 1971 ที่เฮ้ยทำไมมันต้องเป็นแบบนี้วะทำไมสังคมนี้มันเป็นยังไงวะแล้วก็พวกงานสร้างต่างๆ ผมค่อนข้างชอบเพราะว่ามันเป็นงานย้อนยุคเนาะเราก็จะเห็นสังคมในปี 1971 สนามบินเกาหลีในมึงปี 1971 อะไรเงี้ยว่าเฮ้ยแม่งขายของในสนามบินเหมือนกับเราอยู่รถทัวร์เคยรถทัวร์ป่ะที่แบบพอจอดปุ๊บรถไฟจอดปุ๊บแล้วมีคนขึ้นมาขายของอ่ะไอ้ที่สนามบินเกาหลีในปี 71 เป็นงั้นเลย คนยืนขายของแบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนในตลาดนัดนี้เลย แล้วแบบว่าเวลาขึ้นเครื่องเว้ยไม่มีการจองตั๋วล่วงหน้านะ จะนั่งตรงไหนคือเปิดประตูทุกคนต้องวิ่งไปที่เครื่องไปแย่งกันนั่งอ่ะเพราะแบบไอ้เหี้ยแม่งเจ๋งว่ะคือมันก็บอกอะไรหลายต่อหลายอย่างที่เราไม่รู้เกี่ยวกับเกาหลีด้วย มันก็จะแปลว่ามันมีการให้ข้อมูลใหม่ในเรื่องเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ การเล่าเรื่องราวสังคมในปี 1971 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความสนุกความบันเทิง สถานการณ์ตึงเครียดพลิกผันไปมาตัวละครนู่น ความซาบซึ้งในแบบหนังเกาหลี mass mass เพราะฉะนั้นสำหรับผมนี่คือหนังที่บันเทิงมากๆเรื่องหนึ่ง แม้ว่าอาจจะไม่ได้มีเรื่องราวลึกซึ้ง แต่ว่าองค์ประกอบเดิมๆที่ทำให้ดีของหนังเกาหลีบวกกับมุมมองทางสังคม การเล่าเรื่องในย้อนยุคยุคสมัยแบบนั้น มันก็ช่วยให้หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ผมอยากจะเชียร์ให้ดูผมรู้สึกว่ามันเข้มข้นมันสนุกมันจริงจังมันติดน้ำตา เชียร์ให้ดูมากๆนะฮะสำหรับ Hijack 1971 นะอยากให้ไปดูกันเราเข้าใจแหละว่าพอเป็นหนังเกาหลีแล้วทุกคนอาจจะแบบลังเลนิดนึงแต่อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้อันนี้ดีอันนี้เชียร์ให้ดูมากๆนะครับสำหรับ Hijack 1971 ใครไปดูไปแล้วลองแชร์ลองบอกก็ได้นะจะได้ให้เพื่อนๆสบายใจว่ามีคนหลายคนชอบนะไม่ได้มีแต่ ตาหนวดหัวส้มคนเดียวนะครับคุณเคิร์ฟบอกว่ามีลักพาตัวผู้กำกับไปทำหนังก็อดซิลล่าเวอร์เกาหลีเหนือด้วยครับโคตร surreal มันประหลาดอ่ะมันไม่ได้ประหลาดอ่ะนะคุณศักดิ์สกรบอกว่ายังขนาดยังมีการลักพาตัว ผู้กำกับชาวเกาหลีใต้มากำกับหนังเกาหลีเหนือมันบ้าไงมันบ้านะคุณชาลบอกหนังเกาหลีดีๆกลับมาหาคุณดีมแล้ว อันเนี้ยแบบสองเรื่องนี้ทั้ง Pilot ทั้ง Hijack 1971 เนี่ยเป็นอะไรที่ผมแบบดูไปแล้ว happy ทั้งคู่ดูไปจบแล้วแบบแบบมันมีความสุขว่ะ